หนึ่งนาทีกับกปถ.
การขับรถที่ประหยัดเชื้อเพลิงและช่วยดูแลรักษาเครื่องยนต์นั้นมีหลายวิธีนะครับ อย่างเช่น เมื่อขับรถทางไกลนานเกิน สี่ ชั่วโมง ควรพักรถ สิบห้า นาที เพื่อให้ความร้อนลดลง ส่งผลทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นในระบบคลายความร้อนลง และกลับมามีคุณสมบัติที่ดีอีกครั้ง การขับรถถอยหลังนั้นควรจะค่อยๆถอย ไม่ควรเร่งเครื่องยนต์มากเกินไป เพราะเกียร์ถอยหลังจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงสูง และใช้แรงฉุดมากกว่าเกียร์อื่น ควรเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้เหมาะสม เพื่อไม่ต้องเบรกกระทันหันโดยไม่จำเป็น เป็นการช่วยให้ประหยัดน้ำมัน และลดการสิ้นเปลืองผ้าเบรกโดยไม่จำเป็นอีกด้วย และก่อนถึงปลายทางสัก ห้าร้อย เมตร ควรปิดแอร์รถยนต์เพื่อประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง โดยพัดลมจะเป่าลมไล่ความชื้นในตู้แอร์ ไล่เชื้อราที่สะสมอยู่ในความชื้นอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก